นะครับเหมือนเดิมนะครับ นะครับขึ้น เหมือนอันสุดท้ายนะครับแต่สะโพกให้ได้นะ ถูกแล้วสะโพกดันขึ้นเมื่อกี้ถูกแล้วสวยมากลูก นะครับ ถูกนะครับ รักษาระเบียบร่างกายครับแขนขาตรง แขนขาตรงให้ได้นะครับ ดันดัน นั่นแหละ ขึ้นอีกขึ้นข้างบนอีกถูกต้องถูกต้องขึ้นข้างบนอีก ใช่อย่างนี้นะเอาความรู้สึกให้ได้ก่อนนะ ต่อไปก็เทคนะ แน่นนะแน่นนะแน่นแน่นจริงๆหนีบแน่นจริงสะโพกหนีบแน่น มันก็ได้นะหนูไปพับเองงอตัวเองอะ